เอโยเอาล่ะครับสวัสดีครับอยู่กับผม BLACKBOOK วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องและไทม์ไลน์ของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตผู้ที่รับฉายาว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดและเข้าใกล้วันพีซมากที่สุดในโลกแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องกันนะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องที่เป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับตัวของหนวดขาวถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่ได้รับชมหรืออยากรู้เนื้อเรื่องของหนวดขาวด้วยตัวเองนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่มังงะหรือดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ใต้คำอธิบายด้านล่างของวิดีโอนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมที่จะรับชมเนื้อเรื่องตามไทม์ไลน์ของหนวดขาวแล้วก็เราไปดูกันเลยครับ โดยที่เนื้อเรื่องของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนที่หนวดขาวเขาได้เกิดอยู่ที่บนเกาะสฟิงค์ในทะเลนิวเวิลด์ซึ่งเกาะนี้นะครับมันเป็นเกาะที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของพวกรัฐบาลโลกเลยเป็นเกาะที่ไร้การคุ้มครองและก็ไร้กฎหมายทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมบ่อยๆหนวดขาวที่ไม่มีทั้งพ่อแม่มาตั้งแต่ยังเด็กนะครับเลยได้ใช้ชีวิตมาแบบตัวคนเดียวแถมยังต้องเอาตัวรอดจากพวกโจรสลัดที่คอยจ้องจะมาทำร้ายผู้คนแล้วก็บ้านเกิดของตัวเขาเองนะครับในตอนนั้นหนวดขาวเลยเลือกที่จะสู้เพื่อปกป้องผู้คนแล้วก็บ้านเกิดพอหนวดขาวมีอายุครบ8ปีนะครับก็ตัดสินใจที่จะออกทะเลเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเขานั้นจะแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องและดูแลบ้านเกิดรวมถึงปกป้องผู้คนรอบข้างของตัวเขาได้เลยตัดสินใจที่จะกลายเป็นโจรสลัดนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับตัวของหนวดขาวที่ใช้ชีวิตมาจนถึงวัยหนุ่มที่มีอายุ 18 ปีในตอนเริ่มแรกนะครับเขาได้มาเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งที่สมาชิกคนอื่นๆจะเรียกเขาในชื่อว่านิวเกตเขานั้นเป็นคนที่ไม่สนใจในเรื่องของเงินทองและทรัพย์สมบัติที่หามาได้นะครับหนวดขาวเอาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ทั้งหมดเอาไปบริจาคให้กับบ้านเกิดของตัวเองและหนวดขาวก็มีความฝันนะครับที่อยากจะสร้างครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องมาจากสายเลือดเดียวกันเพราะสำหรับตัวของหนวดขาวแล้วนะครับในตอนนั้นเขามองว่าครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติที่มันหาได้ทั่วไปนั่นเองครับ
家族。
หลังจากนั้นหนวดขาวในวัย 28 ปีนะครับซึ่งกลุ่มโจรสลัดที่หนวดขาวเคยอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะล้มหายตายจากไประหว่างการเดินทางหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าหนวดขาวนั้นได้แยกตัวออกไปก่อนนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับหนวดขาวเป็นคนที่ประสบพบเจอเรื่องราวในระหว่างการเดินทางมามากมายจนกลายเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงและความแข็งแกร่งทุกคนนะครับรู้จักกันในนามเอ็ดเวิร์ดนิวเกตชื่อของนิวเกตนะครับนั้นโด่งดังมากๆเขาเป็นคนที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลสั่นสะเทือนผลกุละกุละแล้วก็มีอาวุธประจำตัวที่เป็น1ใน12ดาบชั้นเลิศอย่างเงามูราโคโมกิรินั่นเองครับและโดยชื่อเสียงที่โด่งดังและความแข็งแกร่งที่หนวดขาวมีในตอนนั้นนะครับและได้ไปเข้าตาของกัปตันล็อกชายผู้ที่มีความคิดและความทะเยอทะยานที่อยากจะครอบครองโลกเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่ได้ชื่อว่าป่าเถื่อนและมีความโหดร้ายที่สุดในยุคนั้นเป็นเหมือนกับกลุ่มที่รวมตัวดาวเด่นโจรสลัดในยุคนั้นก็ว่าได้นะครับหนวดขาวนะครับเลยได้ถูกล็อกชักชวนให้มาเป็นหนึ่งในลูกเรือของเขานั่นเองครับซึ่งในตอนเริ่มแรกนะครับที่เราได้รู้ว่าสมาชิกของกลุ่มนี้จะมีตัวของนิวเกต ลินลิน จอห์น ชิกิ กอริโอซา มิสพักกิงแฮม หวังจือ ขวานเงิน แล้วก็ลูกเรือของล็อกคนอื่นๆนั่นเองครับและในตอนนั้นเองนะครับหนวดขาวก็ได้ถูกล็อกขอให้ไปดูเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไคโดอายุ 15 ปี ซึ่งไคโดในตอนนั้นนะครับก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วย เพราะว่าเป็นเด็กที่มีทั้งพละกำลังมหาศาล เป็นอันธพาลที่ทหารเรือตามจับ แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ในเกาะฮาชิโนสึล็อกนะครับเลยได้ส่งหนวดขาวไปให้ชวนไคโดให้มาเข้าร่วมกลุ่มของกัปตันล็อกนั่นเองครับ และหลังจากนั้นก็ผ่านไปจนหนวดขาวมีอายุ 34 ปีนะครับ เป็นเวลาประมาณ 6 ปีที่หนวดขาวได้ร่วมเดินทางมากับกลุ่มล็อกนั่นเอง กัปตันล็อกนะครับที่ได้รู้ว่าวันนี้คือวันแห่งการตัดสินเลยได้พากลุ่มของตัวเองนะครับไปบุกขึ้นเกาะก็อดวันเล่ ซึ่งเกาะนี้นะครับก็เป็นเกาะที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลก เลยถูกพวกเผ่ามังกรฟ้าทำตามใจชอบ อย่างการจัดงานเทศกาลล่าประชาชน เลยเกิดเป็นเหตุการณ์เกาะก็อดวันเล่นั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ของเกาะก็อดวันเล่ในตอนนั้นนะครับก็กลายเป็นสงครามใหญ่ที่มีการสู้อยู่ 4 ฝั่ง นั่นคือฝั่งของทางรัฐบาลโลกที่นำโดยภาคีอัศวินอย่างเซนต์ฟิกาแลนกาลิงฝั่งของกลุ่มล็อก ฝั่งของกลุ่มโรเจอร์ แล้วก็ฝั่งของกองทัพเรือที่นำมาโดยพลเรือโทกราฟนั่นเองครับโดยที่จุดมุ่งหมายของกลุ่มล็อกในตอนนั้นนะครับเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าตัวของล็อกต้องการอะไรกันแน่ แต่ดูจากบทสนทนาแล้วนะครับแต่ละคนแทบไม่ได้สนใจคำสั่งของกัปตันเลยและถึงแม้ว่ากลุ่มล็อกจะขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและโหดร้ายที่สุดในยุคนั้นก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยการที่แต่ละคนนั้นเก่งและก็มั่นใจในฝีมือของตัวเองมากๆแล้วก็เลือกที่จะทำตามใจของตัวเองกันทั้งนั้น สุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มโจรสลัดของล็อกก็ได้พ่ายแพ้อยู่ที่เกาะก็อดวันเล่จากการร่วมมือกันระหว่างโจรสลัดและกองทัพเรืออย่างกลุ่มของโรเจอร์และพลเรือโทกราฟนั่นเองครับทำให้ลูกเรือของกลุ่มล็อกที่พ่ายแพ้จากสงครามในครั้งนั้นและแยกย้ายแล้วก็ไปทำตามเป้าหมายของแต่ละคนนั่นเองครับส่วนตัวของนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนะครับก็ได้แยกย้ายไปทำตามความฝันของตัวเองที่เคยตั้งไว้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือการสร้างครอบครัวของตัวเองนะครับเป็นครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องมาจากสายเลือดเดียวกันนิวเกตนะครับเลยได้ตั้งกลุ่มโจรสลัดขึ้นมาในชื่อของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่มีสมาชิกลูกเรือรุ่นแรกๆอย่างมาโก้วิสตาโจดไวตี้เบลาคุโยบลาเมงโกแล้วก็คนอื่นๆที่หนวดขาวรับมานั่นเองครับและชื่อของนิวเกตนะครับก็ถูกเรียกกันอย่างคุ้นชินในน่านน้ำว่าหนวดขาวนั่นเองครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับหนวดขาวเองในตอนนั้นตอนที่ได้อยู่ในกลุ่มของล็อกนะครับหนวดขาวเองก็ดูจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ดูสนิทสนมกับมิสพักกิ้งเหมือนกันนะครับแถมอายุของทั้งสองคนนะครับก็ไล่เลี่ยกันด้วยอายุประมาณกันเลยนะเอ็ดเวิร์ดวีวิลเองนะครับถ้านับจากตอนนั้นมาจนถึงตอนที่เปิดตัวในตอนนี้นะครับก็มีอายุ 35 ปี มันเป็นอายุที่เท่ากับตอนที่หนวดขาวนะครับได้อยู่ในกลุ่มของล็อกแล้วก็พบเจอกับมิสบักกิงแฮมสตุตซี่ในตอนที่อายุ 36 ปีเลยนั่นเอง แต่ว่าตัวของมิสบักกิงแฮมสตุตซี่นะครับไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับหนวดขาว เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยเข้าร่วมกับองค์กรแมสของดรเวก้าพังนั่นเองครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับที่เอ็ดเวิร์ดวิวิลเนี่ยจะเป็นลูกชายแท้ๆของหนวดขาว และจากคำพูดจากปากของคุณยายสตุตซี่เองนะครับเธอก็ดูมั่นใจมากๆว่าเธอเนี่ยคือภรรยาของหนวดขาวจริงๆนั่นเองครับและหลังจากนั้นหนวดขาวก็ได้ล่องเรือไปแถบอาณาจักรวาโนะและก็ถูกกระแสน้ำพัดไปอยู่ที่ชายฝั่งคุรินั่นเองครับตัวของหนวดขาวนะครับก็ได้พบเจอกับซามูไรทรงผมจานบินซามูไรคนนี้ก็คือโคสกิโอเด้งซามูไรชายหนุ่มผู้ที่เป็นไดเมียวปกครองแคว้นคุริเป็นลูกชายแท้ๆของโชกุนซุกิยากิผู้ที่ปกครองอาณาจักรวาโนะนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่พอได้เจอหน้ากันในครั้งแรกนะครับก็ได้ลองปะทะกันในทันทีซึ่งฝีมือของโอเด้งนะครับก็มีความสามารถพอที่จะต่อกรสู้กับหนวดขาวได้ในระดับหนึ่งเลยนะ
俺の刀を受け止めた。
และหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็หยุดสู้แล้วก็พูดคุยกันโอเด้งเลยได้บอกความต้องการของตัวเองนะครับว่าเขานั้นอยากจะออกผจญภัยไปในทะเลกับพวกหนวดขาวมากๆแต่ว่าหนวดขาวที่เห็นว่าโอเด้งเนี่ยมีหน้าที่เป็นไดเมียวอยู่ที่นี่ก็เลยปฏิเสธโอเด้งไปนะครับเพราะไม่อยากให้โอเด้งเนี่ยต้องทิ้งบ้านเมืองของตัวเองโอเด้งเลยได้ถูกทดสอบจากหนวดขาวนะครับเพื่อดูถึงความตั้งใจในการอยากออกทะเลจากการเกาะติดโซ่ที่ท้ายเรือให้ได้ภายใน3วันแต่โอเด้งก็เกือบทำพลาดในวันสุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับหนวดขาวก็ยังยอมรับแล้วก็ให้โอเด้งเนี่ยกลายมาเป็นลูกเรือร่วมผจญภัยไปด้วยกันนั่นเองครับทั้งหนวดขาวและโอเด้งนะครับก็ได้ผจญภัยด้วยกันตลอดระยะเวลา2ปีพบเจอสถานที่หลายๆแห่งในโลกของวันพีซหนวดขาวที่เห็นศักยภาพแล้วก็ฝีมือของโอเด้งนะครับก็เลยให้โอเด้งกลายมาเป็นหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มและในระหว่างการเดินทางของโอเด้งนะครับหนวดขาวก็ได้รับมาเชลดีทีสให้กลายมาเป็นลูกเรือเพิ่มอีกคนด้วยนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับหนวดขาวก็ได้มาเจอกับกลุ่มของโรเจอร์บนเกาะแห่งหนึ่งซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนะครับได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ตอนที่อยู่เหตุการณ์เกาะก็อดวัลเล่ทั้งสองกลุ่มโจรสลัดนะครับเลยได้เข้าปะทะแล้วก็สู้กันแต่ว่าก็ไม่ได้สู้กันแบบจะฆ่ากันให้ตายหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่เป็นการสู้ปะทะฝีมือกันระหว่างสองสุดยอดโจรสลัดแห่งยุคหลังจากผ่านไป3วัน3คืนติดนะครับผลการต่อสู้ของทั้งสองไม่มีผลแพ้ชนะทั้งสองคนนะครับเลยตัดสินใจที่จะเลิกสู้แล้วก็กลายเป็นแลกเปลี่ยนสมบัติที่หากันมาได้แทนนั่นเองซึ่งในตอนนี้นะครับตัวของหนวดขาวก็ได้เห็นหน้าของแชงค์และบาร์กี้ที่เป็นเด็กฝึกบนเรือของโรเจอร์ด้วยนั่นเองครับโรเจอร์นะครับเลยได้พูดคุยกับหนวดขาวแล้วก็โอเด้งเรื่องที่โรเจอร์อยากจะขอยืมตัวโอเด้งนะครับจากกลุ่มของหนวดขาวให้พาไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลซึ่งมันจะเป็นต้องมีคนที่มีความรู้นะครับในการอ่านตัวอักษรโพเนกิฟในการเดินทางนั่นเองแน่นอนว่าหนวดขาวนะครับพอได้ยินแบบนี้ก็โกรธมากเหมือนกันเพราะไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับครอบครัวนะครับแต่ในเมื่อโรเจอร์ถึงกับก้มหัวขอร้องรวมถึงโอเด้งเนี่ยก็อยากเห็นการเดินทางครั้งสุดท้ายไปกับโรเจอร์ด้วยหนวดขาวเลยยอมให้โอเด้งนะครับได้ร่วมเดินทางไปกับโรเจอร์เพื่อไปตามหาเกาะสุดท้ายอย่างเกาะลาฟเทลนั่นเองครับและต่อมาก็เป็นช่วงเวลาหลังจากที่โรเจอร์นะครับได้ไปถึงเกาะลาฟเทล และล่วงรู้สมบัติลับในตำนานอย่างวันพีซแล้วเรียบร้อย ตัวของโรเจอร์นะครับก็ได้รับการขนานนามทั่วน่านน้ำว่ากลายเป็นราชาโจรสลัด พร้อมกับส่งตัวโอเด้งนะครับกลับวาโนะให้โอเด้งเนี่ยได้กลับไปทำภารกิจเรื่องราวที่ตัวเองอยากจะทำโรเจอร์นะครับเลยได้กลับมาเจอกับหนวดขาวอีกครั้ง ได้พูดคุยแล้วก็ขอบคุณหนวดขาวเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเวลาชีวิตของโรเจอร์มันใกล้จะหมดลงแล้วด้วยอาการที่ตัวเขานั้นป่วยแล้วก็รักษาไม่ได้ โรเจอร์นะครับเลยได้เล่าถึงเจตจำนงแห่งดีให้หนวดขาวฟัง รวมถึงพูดเรื่องสมบัติลับอย่างวันพีซที่ตัวของโรเจอร์ได้ไปพบเจอมา แต่ถึงอย่างนั้นนะครับหนวดขาวที่ได้ฟังเรื่องราวจากปากของโรเจอร์เองกับตัว หนวดขาวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมบัติลับวันพีซแล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะตามหามันเลยนะครับและในช่วงเวลานี้นะครับหนวดขาวก็ได้รับลูกเรือเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเป็นโจรสลัดฉายาแมงมุมน้ำวนสควอตที่ดันไปซ่าหาเรื่องกับโรเจอร์ในตอนที่โรเจอร์กลายเป็นราชาโจรสลัดหนวดขาวเลยเป็นคนที่รับสควอตให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของหนวดขาวนั่นเองครับและตัวของโรเจอร์นะครับก็ได้เข้ามอบตัวให้กับทางกองทัพเรือ และก็ถูกประหารชีวิตอยู่ที่เมืองโรกทาวน์ที่เป็นบ้านเกิดของโรเจอร์เอง และนี่ก็เป็นการประกาศยุคสมัยใหม่ของโจรสลัดนั่นเองครับ และหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ที่โรเจอร์ได้ถูกประหารชีวิตไปแล้ว ยุคทองของโจรสลัดก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ในตอนนี้ตัวของหนวดขาวนะครับที่มีอายุประมาณ 50 ปีกว่าๆรัฐบาลโลกก็ได้จัดตั้งระบบควบคุมสมดุลของโลกขึ้นมา 3 อย่าง นั่นก็คือกองทัพเรือ 7 เทพโจรสลัด แล้วก็ 4 จักรพรรดิซึ่งหนวดขาวในตอนนี้นะครับที่มีทั้งอำนาจความแข็งแกร่ง ลูกเรือใต้อานัตรวมไปถึงอาณาเขตที่ปกครอง หนวดขาวนะครับก็กำลังจะกลายมาเป็นสี่จักรพรรดิที่ทุกคนให้ฉายาว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งและเข้าใกล้วันพีซมากที่สุดในโลก เป็นเพราะตัวของหนวดขาวนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ พร้อมกับพลังผลไม้ปีศาจที่ตัวของหนวดขาวนั้นครอบครอง แถมยังเป็นคนที่ได้พูดคุยกับโรเจอร์ถึงสมบัติลับอย่างวันพีซเลยเป็นคนที่รู้ข้อมูลสมบัติลับนี้นั่นเองครับในช่วงเวลานี้นะครับจิกิที่เคยร่วมเดินทางกับหนวดขาวในสมัยที่เป็นลูกเรือของกลุ่มล็อก พอหลบหนีออกมาจากคุกอิมเพลดาวได้ ในข้อหาที่เคยก่อคดีไปซ่าในมารินฟอร์ดนะครับจิกิเนี่ยก็ได้มานั่งพูดคุยกับหนวดขาว และบอกว่าในตอนนี้มันเป็นยุคสมัยของหนวดขาวแล้วนั่นเองครับและในช่วงเวลานี้นะครับหนวดขาวก็ได้รับรู้ถึงข่าวของแชงค์อดีตลูกเรือของโรเจอร์ เด็กหนุ่มที่มีอายุประมาณ 18 ปี พร้อมกับฝีมือดาบที่เก่งมากๆได้เข้าสู้กับนักดาบมีฮอกฉายานักล่าทหารเรือ ซึ่งทั้งคู่อายุเท่ากันนะครับสองคนนี้เนี่ยสู้กันหลายวัน และกลายเป็นข่าวที่โด่งดังทั่วน่านน้ำในยุคนั้น ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็เป็นเวลาที่แชงค์เพิ่งจะพบเจอกับอูตะในกล่องสมบัติ และลูฟี่เองก็กำลังจะเกิดมาอีก 2-3 ปีข้างหน้านั่นเองครับ และในช่วงเวลานี้นะครับคอกโคไดที่มีอายุ 25 ปี ก็ได้เข้ามาท้าสู้และอยากจะเด็ดหัวหนวดขาวเพื่อที่จะก้าวข้ามและกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้แบบทันที แต่เส้นทางของคอกโคไดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ตัวคอกโคไดแพ้หมดรูป และแทบต่อกรกับหนวดขาวไม่ได้เลยสักนิดนั่นเองครับ และก็ผ่านไปอีก 10 กว่าปีนะครับหนวดขาวที่มีอายุประมาณ 60 กว่าปี ทางรัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าสี่จักรพรรดิในตอนนี้มีตัวของไคโด บิ๊กมัมแชงค์แล้วก็ตัวของหนวดขาวนั่นเองครับซึ่งค่าหัวของหนวดขาวนะครับก็มีค่าหัวสูงถึง 5,046 ล้านเบดีเป็นค่าหัวที่สูงมากๆนะครับและด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังในระดับ4จักรพรรดินะครับหนวดขาวเลยเป็นที่น่าเกรงขามแล้วก็ความสะพรึงกลัวของพวกโจรสลัดระดับหางแถวที่เมื่อใครต่อใครได้ยินชื่อหนวดขาวนะครับก็พากันหวาดผวากันหมดแต่ถึงแม้ทุกคนในโลกวันพีซจะเห็นว่าหนวดขาวเป็นแบบนั้นแต่ว่าหนวดขาวจริงๆแล้วนะครับเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเป็นคนที่รับเหล่าผู้คนที่โลกรังเกียจให้กลายมาเป็นลูกบุญธรรมและยังบริจาคสมบัติของตัวเองที่หามาได้ทั้งหมดนะครับเอาไปบริจาคให้กับเกาะสฟิงค์ที่เป็นบ้านเกิดของตัวเองนอกจากนี้ยังช่วยเหลือเหล่าอาณาจักรนะครับที่ถูกพวกโจรสลัดคุกคามให้อยู่ภายใต้การดูแลของหนวดขาวอย่างเกาะมนุษย์เงือกและก็เกาะอื่นๆอีกนั่นเองครับและเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาอีก10ปีนะครับจนหนวดขาวมีอายุ70ปีนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่เอสเริ่มออกผจญภัยในวัย17ปีนั่นเองตัวของเอสที่มาพร้อมกับพลังผลเมละเมละก็สร้างชื่อเสียงในฐานะโจรสลัดได้รับฉายาหมัดอัคคีหนวดขาวก็ดูสนใจในตัวของเอสไม่น้อยเลยนะครับจนเวลาผ่านไปอีก 2-3 ปีหนวดขาวก็ได้มาสู้กับเอสแล้วก็ชวนให้เอสเนี่ยกลายมาเป็นลูกเรือและตั้งให้เอสนะครับกลายเป็นหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มหนวดขาวแทนตัวของโอเด้งที่กลับไปวาโนะเมื่อนานมาแล้วนั่นเองครับและแล้วนะครับเนื้อเรื่องก็ได้เข้าสู่ภาค East Blue ที่เป็นการผจญภัยของลูฟี่ในวัย 17 ปีนั่นเองครับในภาค East Blue เริ่มแรกนะครับของ One Piece ที่เราได้ดูกันนะมันเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหนวดขาวอย่างตัวของมาเชลดีทีสที่เคยถูกหนวดขาวรับมาเลี้ยงนะครับได้ลงมือฆ่าซัดหัวหน้าหน่วยที่ 4 พร้อมกับชิงผลความมืดหลบหนีไปทำให้เอสที่เพิ่งมาเป็นหัวหน้าหน่วยที่2เนี่ยได้ตัดสินใจออกตามล่าตัวทีสนั่นเองครับซึ่งแชงเองนะครับพอได้รู้เรื่องนี้เข้าก็เลยได้ส่งล็อกสตาร์นะครับให้เอาจดหมายจากแชงไปส่งให้หนวดขาวเป็นเรื่องที่แชงขอให้หนวดขาวเนี่ยบอกเอสให้เลิกตามตัวทีสนะครับเพราะแชงรู้ถึงความร้ายกาจและแยบยลของทีสนั่นเองแต่หนวดขาวก็ไม่ฟังคำเตือนของแชงนะครับไล่ล็อกสตาร์นะครับให้กลับไปเรียกแชงมาคุยแบบตัวเป็นๆพร้อมกับให้แชงเนี่ยเอาเหล้าดีๆมาฝากด้วยจะดีกว่านั่นเองครับ
เข้าใจแล้วก็กลับไปซะ ไม่อยากพูดกับพวกปลายแถวอย่างแก หัดไปอยู่หน้าแถวซะบ้าง ไป
และในเรื่องวันพีซนะครับก็เข้าสู่ภาค Water 7 แชงค์นะครับก็ได้ไปเอาเหล้าชั้นดีจากเวสต์บลูไปเป็นของฝากแล้วก็พูดคุยเจรจาตามที่หนวดขาวเคยขอเอาไว้นะครับซึ่งในตอนที่เจอกันครั้งแรกนะครับแชงค์ก็ใช้ฮาคิขู่ในตอนที่ก่อนจะขึ้นเรือเลยแชงค์เองก็พยายามเจรจาแล้วก็บอกกับหนวดขาวดีๆนะครับว่าทีสเนี่ยเป็นคนที่อันตรายมากๆถึงกับเคยฝากบาดแผลไว้ที่ตาซ้ายให้กับแชงค์ส่วนแขนซ้ายของแชงค์นะครับเขาเสียไปเพื่อเดิมพันกับยุคสมัยใหม่และถ้าอนาคตหนวดขาวเนี่ยไม่รีบตามเอสกลับมานะครับมันจะเกิดสงครามใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนหนวดขาวที่ได้ฟังก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับที่มีเด็กน้อยอย่างแชงค์กล้ามาเตือนตัวเขาที่ผ่านสงครามมาเป็นหลายร้อยสนามแถมสิ่งที่ทีสทำมันก็ผิดกฎของกลุ่มหนวดขาวด้วยนะครับเลยทำให้แชงค์และหนวดขาวเนี่ยได้ลองปะทะกันไปครั้งหนึ่งนั่นเอง การปะทะกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นการสู้กันเพื่อเอาเป็นเอาตายนะครับแต่เป็นการปะทะกันเพราะฉุนที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันที่แชงค์เนี่ยอุตส่าห์มาเตือนถึงความอันตรายของทีสส่วนหนวดขาวเองก็มีเหตุผลที่แบบว่าทีสเนี่ยมันผิดก็สมควรได้รับโทษตามที่มันได้รับนั่นเองครับและเนื้อเรื่องนะครับก็ได้เข้าสู่ภาคเกาะชาบันดี้นั่นเองครับในตอนที่เอสพ่ายแพ้ให้กับหนวดดำและถูกจับตัวส่งให้กับทางกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็ได้ออกคำสั่งให้7เทพทุกคนนะครับเตรียมรับมือที่จะสู้กับกลุ่มของหนวดขาวนั่นเองแถมในช่วงเวลานี้นะครับไคโดที่อยู่วาโนะก็นึกคึกขึ้นมานะครับอยากเข้าร่วมสงครามนี้อีกคนแต่ว่าแชงค์ที่รู้การเคลื่อนไหวของไคโดนะครับก็รีบไปวาโนะนะครับขัดขวางไม่ให้ไคโดเนี่ยนึกคึกแล้วก็มาที่ศูนย์บัญชาการมารีนฟอร์ดเพิ่มอีกคนนั่นเองครับและเนื้อเรื่องนะครับก็ได้เข้าสู่ภาคมหาสงครามมารีนฟอร์ดในตอนนี้หนวดขาวแล้วก็ลูกเรือใต้อาณัติทุกกองกำลังนะครับได้มารวมตัวอยู่กันที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ทันทีที่หนวดขาวได้มาถึงที่นี่นะครับหนวดขาวก็พูดปลอบใจตัวของเอสนะครับบอกว่าการกระทำของเอสเนี่ยมันไม่ได้ผิดเลยแถมตัวหนวดขาวในตอนนั้นนะครับก็ห้ามเอสเอาไว้ไม่ทันด้วยและหนวดขาวนะครับก็ได้ประกาศเปิดสงครามกับพวกกองทัพเรือทุกคนโดยการใช้พลังผลไม้ปีศาจผลกุลากุลานะครับทุบอากาศแล้วก็สร้างเป็นคลื่นยักษ์สึนามิ2คลื่นซึ่งคลื่นยักษ์2คลื่นนี้นะครับมันก็ใหญ่พอที่จะกวาดล้างมารีนฟอร์ดได้เลยแต่ว่าคลื่นยักษ์2คลื่นนี้นะครับมันก็ถูกกูซันใช้ท่าไอเอทหยุดเอาไว้ก่อนที่มันจะมาถึงตัวมารีนฟอร์ดนั่นเองครับและมีฮอกเองนะครับที่ได้ยินชื่อเสียงของหนวดขาวมาตั้งแต่ในวัยหนุ่มแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่เคยได้ปะมือกันสักทีนะครับมีฮอกเลยอยากดูความห่างชั้นกันระหว่างหนวดขาวและตัวเขาเองเลยได้ใช้ดาบฟันเป็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่พุ่งตรงไปหาตัวหนวดขาวที่ยืนอยู่บนเรือนะครับแต่ว่าคลื่นดาบนี้มันก็ถูกหยุดด้วยตัวของโจสหัวหน้าหน่วยที่3ผู้ครอบครองผลวิวับผลคิระคิระนั่นเองครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีแต่คนอยากลองดีกับหนวดขาวกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นสี่จักรพรรดิที่มีชื่อเสียงโด่งดังตัวพลเรือเอกบอนซาลิโน่นะครับก็อยากจะลองปะทะกับหนวดขาวเหมือนกันเลยได้ใช้ท่าสร้อยลูกปัดยาซาคานิแต่ว่าก็ถูกมาโก้นะครับหยุดการโจมตีนี้เอาไว้ก่อนนี่ก็เป็นการแสดงถึงความสามารถและความภักดีของลูกเรือนะครับที่มีต่อหนวดขาวที่พอจะหยุดยั้งต้านการโจมตีของพวกเจ็ดเทพแล้วก็พลเรือเอกได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับและอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับพ่อใหญ่หนวดขาวของเราเนี่ยเป็นคนที่โด่งดังมากๆมีแต่คนอยากสู้แล้วก็อยากลองปะทะกันดูสักครั้งนะครับพลเรือเอกซาคาซุกินะครับก็เลยได้ใช้พลังผลแมกมายิงลูกแมกมาใส่หนวดขาวนะครับแต่ว่าครั้งนี้หนวดขาวก็เป็นคนที่หยุดการโจมตีเอาไว้นั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับตัวของลูฟี่และคนอื่นๆที่ออกมาจากคุกอิมเพลดาวได้ก็ได้มาอยู่ที่มารีนฟอร์ดนะครับในตอนที่คอกโกไดได้เห็นหนวดขาวอีกครั้งก็พุ่งเข้าไปโจมตีเพราะแค้นเรื่องในอดีตที่เคยแพ้นะครับแต่ว่าก็ถูกลูฟี่ขวางเอาไว้นะครับเพราะว่าหนวดขาวเนี่ยเอสเคยเล่าว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเอสนั่นเองทำให้หนวดขาวได้เห็นหมวกฟางใบนั้นก็นึกถึงเรื่องที่แชงค์เคยเล่าตอนอยู่บนเรือนะครับที่เคยเสียแขนไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่หนวดขาวเลยรู้สึกถูกใจลูฟี่และก็สั่งให้ทุกคนนั้นปกป้องลูฟี่เพิ่มอีกคนนั่นเองครับแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับตัวของหนวดขาวเนี่ยก็ถูกสควอตใช้ดาบแทงกลางอกด้วยเหตุผลที่ซาคาซุกิเนี่ยพูดยั่วยุเรื่องของเอสที่เป็นลูกชายของโรเจอร์นะครับซึ่งสควอตเองก็แค้นโรเจอร์มาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับเพราะว่าถูกโรเจอร์เนี่ยฆ่าพวกพ้องไปจนหมดและถูกพูดยั่วยุเรื่องที่ขายพวกพ้องตัวเองให้มาช่วยเอสแค่คนเดียวนะครับ และการที่หนวดขาวถูกแทงได้ง่ายแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าร่างกายของหนวดขาวอ่อนแอลงไปมากๆเลยนั่นเองครับ แต่ถึงหนวดขาวจะถูกแทงนะครับ หนวดขาวก็เข้าใจถึงเหตุผลแล้วก็อธิบายให้สควอตฟังนะครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่สควอตคิดเลย และโกรธซาคาซุกิมากๆนะครับที่กล้ามาหลอกใช้แผนสกปรกแบบนี้กับลูกตัวเอง หนวดขาวเลยได้กระโดดลงไปสู้ข้างล่างนะครับเผชิญหน้ากับพวกทหารเรือในทันที ซึ่งแน่นอนนะครับว่าระดับ4จักรพรรดิลงสนามเอง ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วก็ตามนะครับก็ไม่มีทหารเรือคนไหนต่อกรกับระดับนี้ไหวนะครับคุซันนะครับเลยตัดสินใจที่จะสู้กับหนวดขาวเป็นคนแรก ถูกหนวดขาวใช้ง้าวแทงด้วยฮาคินะครับแต่ก็หลบได้ทัน เลยใช้ท่าแช่แข็งหนวดขาว แต่ท่านี้ก็ทำอะไรหนวดขาวที่มีฮาคิเกราะสูงกว่าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นแบบที่เราเคยเห็น ก็คงจบเหตุตั้งแต่ถูกแช่แข็งแล้วนะครับ สุดท้ายคุซันนะครับก็ถูกโจทมาขวางการโจมตีแล้วก็ยื้อเวลาเอาไว้ และโจทก็กลายเป็นไอติมเพชรแช่แข็งแทนนั่นเองครับ และตัวของซาคาซุกิก็ได้เข้ามาสู้กับหนวดขาวนะครับ แต่ว่าด้วยโรคชราและอาการป่วย ก็ทำให้หนวดขาวเนี่ยเสียจังหวะ ถูกหมัดแมกมาต่อยเข้าไปที่กลางอก ถูกพวกทหารเรือนะครับเอาดาบมารุมแทงเข้าไปที่ร่าง และยังมาถูกบอนซาริโนยิงน้ำแข็งใส่อีก และในตอนที่ลูฟี่ช่วยเอสได้สำเร็จนะครับ หนวดขาวก็ตั้งใจที่จะเสียสละตัวเอง จมมารินฟอร์ดอยู่ที่นี่ เพราะไม่อยากให้ลูกๆของตัวเองนะครับมาตายต่อหน้าต่อตา หนวดขาวเลยประกาศให้ลูกเรือทุกคนฟังนะครับให้กลับไปใช้ชีวิตในทะเล โดยที่ไม่มีตัวของหนวดขาวอีกต่อไปนั่นเองครับ
行け。
แต่ว่าซาคาซุกิก็โผล่มาอีกครั้งนะครับ ใช้คำพูดยั่วยุเอสและท้ายที่สุดเอสเนี่ยก็ถูกหมัดแมกมาต่อยทะลุร่าง แล้วจบชีวิตในสงครามนั่นเองครับ ตัวของหนวดขาวที่ได้เห็นเอสตายต่อหน้าในสงครามนะครับก็เรียกได้ว่าเดือดสุดๆไปเลยนั่นเอง เข้ามาหาซาคาซุกิแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชกซาคาซุกิเข้าไปที่หัวแบบเต็มกำลังนะครับ แต่ว่าหนวดขาวเองเนี่ยก็ถูกท่ากรงเล็บนรกจากซาคาซุกิสวนกลับไปเหมือนกัน ซึ่งท่านี้ก็เป็นท่าที่รุนแรงมากๆนะครับ ในมังงะหัวของหนวดขาวเนี่ยเกือบหายไปครึ่งหนึ่งเลยนั่นเอง แต่ว่าในอนิเมะนะครับจะถูกทำมาให้ดู soft ลง โดยการทำให้หนวดหายไปนั่นเองครับ และด้วยความโกรธที่เดือดมากของตัวหนวดขาวนะครับเขาทุบซาคาซุกิเข้าที่เอวแบบเต็มแรง ท่าทุบนี้มันแรงมากพอที่จะพังมารินฟอร์ดทำให้แผ่นดินแยกเป็นสองฝั่งเลยนั่นเองครับ โดยการเปิดตัวของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่ได้อยู่ต่อหน้าหนวดขาวนะครับก็ได้โชว์พลังผลไม้ปีศาจผลความมืดยามิยามิโดยท่าวางวนความมืด เป็นท่าที่ดูดกลืนคลื่นกระแทกของพลังหนวดขาวเอาไว้ได้หมดเลย ตัวหนวดขาวก็รู้ทันทีนะครับว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้พลังผลไม้ปีศาจมันใช้ไม่ได้ และถึงทีจะเป็นสายโลเกียก็ตามนะครับถูกเงาที่มีฮาคิคุมฟาดเข้าไปนะครับตัวทีเองก็เจ็บหนักจนเลือดออกได้เหมือนกัน แถมทีเองนะครับก็ยังถูกหนวดขาวจับบีบคอกระแทกด้วยพลังผลไม้ปีศาจผลกุละกุละ แต่ว่าทีเนี่ยก็ได้สั่งลูกน้องนะครับให้ระดมโจมตีเข้าไปที่ร่างกายของหนวดขาว ซึ่งสภาพร่างกายของหนวดขาวในตอนนี้ก็เรียกว่ามาถึงขีดสุดแล้วนะครับ หนวดขาวเลยได้ฝากคำพูดสุดท้ายเอาไว้นะครับว่าทีทไม่ใช่คนที่โรเจอร์กำลังรออยู่ ไม่ใช่คนที่โรเจอร์ตามหานะครับ ซึ่งมันจะมีสักคนหนึ่งที่ได้มาสานต่อความต้องการของโรเจอร์ และสายเลือดนั้นจะไม่มีวันดับลง คนคนนั้นจะประกาศทำสงครามกับโลกนี้ และวันพีซก็มีอยู่จริงนั่นเองครับ
ワンピースは。
実在する。
หลังจากนั้นนะครับวิญญาณของหนวดขาวก็ได้จากโลกนี้ไป ถึงแม้ว่าตัวจะตายนะครับแต่ว่าร่างกายหนวดขาวเนี่ยก็ไม่ยอมล้มลงในบันทึกของหนวดขาวที่เคยสู้นะครับตัวหนวดขาวเนี่ยถูกคมดาบมาแล้ว 267 ครั้ง ลูกกระสุนปืน 562 ลูก ถูกลูกปืนใหญ่ยิงใส่ 46 ครั้ง และแผ่นหลังของหนวดขาวที่ตั้งตระหง่านให้ทุกคนได้เห็นนะครับมันไม่เคยมีบาดแผลที่เกิดจากการหลบหนีหรือหันหลังให้ศัตรูในเวลาสู้เลยนั่นเองครับและต่อมาแชงค์ที่ได้ไปหยุดไคโดในวาโนะก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มาประกาศยุติสงครามมารินฟอร์ดและอาสาจัดพิธีให้กับร่างของเอสและหนวดขาวอยู่ที่เกาะสฟิงค์ที่เป็นบ้านเกิดของหนวดขาวนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตชายผู้ที่รับฉายาว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกและเป็นผู้ที่เข้าใกล้วันพีซมากที่สุดนั่นเองครับทีนี้นะครับเรามาฟังเรื่องที่เพื่อนๆอาจยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับตัวของหนวดขาวเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยแล้วกันเริ่มกันที่ชื่อของหนวดขาวนะครับอย่างเอ็ดเวิร์ดนิวเกตอาจารย์โอดะได้ตั้งชื่อนี้โดยอ้างอิงมาจากคุกนิวเกตในเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งคุกนี้ก็เป็นคุกที่โด่งดังในช่วงยุคสมัยโจรสลัดในชีวิตจริงในปี 1700 นั่นเองครับและยังเป็นการเล่นคำกับหนวดดำโจรสลัดในชีวิตจริงที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดทีทนั่นเองนอกจากนี้ชื่อของมิสบักกิงแฮมซุซี่ชื่อของเธอก็มาจากพระราชวังบักกิงแฮมมันเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กันกับคุกนิวเกตในเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองครับส่วนต้นแบบของหนวดขาวที่ปรากฏมาให้เราได้เห็นกันนะครับอาจารย์โอดะได้ต้นแบบนี้มาจากคุณลุงคนหนึ่งนะครับในร้านบาร์เหล้าที่อาจารย์เคยไปคุณลุงคนนั้นนะครับใส่สายช่วยหายใจที่จมูกแต่แกก็ชอบพูดถึงเรื่องว่าเหล้าเนี่ยมันคือยาดีอาจารย์โอดะนะครับเลยได้ไปขออนุญาตลุงคนนั้นเพื่อเอามาวาดเป็นตัวละครในวันพีซเราเลยจะได้เห็นฉากที่หนวดขาวนะครับจะดื่มเหล้าแล้วก็มีพยาบาลมาห้ามนะครับแล้วก็หนวดขาวเนี่ยจะพูดว่าเหล้าเนี่ยมันมีไว้ให้ดื่มงั้นก็ต้องดื่มสิจะมาห้ามของกินได้ยังไง
ตันคะ ดื่มแค่นี้นะพอได้แล้วนะคะ
ไอ้บ้า เครื่องดื่มก็มีไว้ดื่ม จะไม่ดีต่อร่างกายได้ไง
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุณลุงคนนี้ที่อาจารย์โอดะเอามาเป็นต้นแบบนะครับก็เสียชีวิตในปี 2007 นั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับการเสียชีวิตของหนวดขาวที่ยืนตระหง่านก็เป็นการอ้างอิงมาจากพระนักรบที่มีชื่อว่ามูซาชิโบะเบงเคพระนักรบที่ถูกคมดาบและลูกธนูหลายดอกปักที่ร่างกายแต่ไม่ยอมล้มและยืนเสียชีวิตนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับหนวดขาวก็เป็นตัวละครที่อาจารย์โอดะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ข้อคิดบอกว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่ามากกว่าสมบัตินั่นเองครับและวันเกิดของหนวดขาวนะครับก็คือวันที่ 6 เดือน 4 หรือว่าวันที่ 6 เดือนเมษายนรวมถึงค่าหัวของหนวดขาวที่มีเลข 6 และเลข 4 ก็เป็นการเล่นคำกับตัวเลขที่อ่านได้คำว่าชิโร่ที่แปลว่าสีขาวเป็นการพ้องคำกับฉายาหนวดขาวนั่นเองครับและหนวดขาวนะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 666 เซนติเมตรหนวดขาวเป็นเพียงตัวละครเดียวนะครับที่ไม่มีชื่อท่าในการโจมตีเลยสักท่าเพราะส่วนใหญ่จะเป็นการทุบและจัดการศัตรูในทันทีส่วนอาหารและเครื่องดื่มที่หนวดขาวชอบนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดส่วนอาหารที่ชอบก็จะเป็นข้าวราคาถูกๆเลยครับเพราะว่าเงินทองของตัวเองเนี่ยเอาไปบริจาคให้กับผู้คนทั้งหมดเลยส่วนของกินที่ชอบน้อยที่สุดนะครับก็คือโกปิลูวักหรือว่ากาแฟขี้ชะมดเพราะว่ามันขมเกินไปนั่นเองครับ งานอดิเรกของหนวดขาวก็คือการออมเงินนะครับ หนวดขาวเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดอดออมแบบสุดๆเลยนั่นเอง และถ้าเกิดหนวดขาวถูกเปรียบเทียบเป็นสัตว์นะครับ หนวดขาวจะถูกเปรียบเทียบเป็นปลาวาฬสีขาวนั่นเองครับ นอกจากนี้หนวดขาวเองก็ยังเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ เป็นเจ้าหมาน้อยที่มีชื่อว่าสเตฟาน เจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับก็มีหนวดเหมือนกับเจ้าของด้วยนะ และสำหรับความคิดเห็นของผมที่มีต่อตัวละครหนวดขาวนะครับ หนวดขาวเป็นตัวละครที่มีความจริงจังมุ่งมั่น ไม่กลัวแล้วก็กล้าเผชิญหน้าทุกอย่างนะครับ เป็นตัวละครที่ดูน่าเกรงขามมากๆ แต่ว่าในใจลึกๆของตัวหนวดขาวนะครับ เป็นคนที่อ่อนโยนสุดๆ เป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวม มอร์โก้เคยเล่าไว้นะครับว่าหนวดขาวเนี่ยไม่เคยได้กินอาหารดีๆ หรืออาหารหรูๆเลยสักครั้งในชีวิต เพราะว่าเงินที่ตัวเองได้มานะครับ หนวดขาวก็เอาไปบริจาคให้กับบ้านเกิดหมดเลย เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องเจอเรื่องราวเหมือนกับหนวดขาวในอดีตนะครับ แถมหนวดขาวนะครับยังโอบกอดผู้คนที่ถูกเรียกว่าเป็นอันธพาลด้วยความอบอุ่น และยังเข้าใจถึงปัญหาคนอื่นได้ดีด้วยนะครับเลยไม่แปลกใจนะครับที่ตัวละครตัวนี้จะเป็นสี่จักรพรรดิที่คนไทยหลายคนเนี่ยชอบมากเลยนั่นเองครับ และสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ และเพื่อนๆพอได้เห็นหนวดขาวในครั้งแรกมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และถ้าหากว่ามีเนื้อหาข้อมูลตกหล่นตรงไหน ตัวผม BLACKBOOK ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผม BLACKBOOK ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ